หากท่านกังวลข้าเหลยอ้าวผู้นี้สาบานต่อหน้าทุกคนว่าภายใน1 ปีข้าจะคืนเงิน10 ล้านเหรียญนี้ให้กับท่าน อันที่จริงเขาอยากเก็บเงินทั้งหมดเอาไว้หากอีกฝ่ายไม่ปฏิเสธแต่เหลยอ้าวรู้สึกอับอายเขาย่อมไม่มีหน้าที่จะทำแบบนั้น หลิวจื้อเกาและหลิวซิงไห่รู้สึกสับสนแต่ก็พอเข้าใจได้บ้าง เมื่อมองไปที่จางอยู่พวกเขาก็แอบคิดว่าผู้อาวุโสคนนี้ใจดำจริงๆ ทักษะการบ่มเพาะเคล็ดวิชาต่อสู้และสมบัติของตระกูลเหลยชายผู้นี้ต้องการมากเกินไปจริงๆ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือแม้ว่าจะเจอคำขอที่ดูเกินไปแต่เหลยอ้าวก็ไม่ได้ปฏิเสธ ไม่เจ้าจะเปลี่ยนตามใจได้ยังไงจางหยูส่ายหน้าและดูเหมือนจะหมดความอดทน เป็นลูกผู้ชายพูดแล้วก็ต้องทำตามเหลยอ้าวเจ้าก็บอกแบบนี้ไม่ใช่หรือ เหลยอ้าวปาดเหงื่อและกระซิบออกมา ใช่ ตอนนั้นความยินดีกับการที่ได้รับรู้ว่าหลานตนนั้นมีพรสวรรค์ในด้านค่ายกลได้หายไปหมดแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับจางหยูเขาไม่มีความกล้าพอที่จะปฏิเสธเลยแม้แต่น้อย แน่นอนข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งก็ได้ จางหยูพูดด้วยรอยยิ้ม ตราบใดที่เจ้ารับปากว่าจะไม่มาหาเรื่องสองพ่อลูกคู่นี้อีกต่อไปข้าก็จะไม่มาหาเรื่องตระกูลเหลยอีก จริงหรือ เหลยอ้าวมองไปที่จางหยู ทุกคนในห้องต่างก็มองไปที่จางหยูด้วยความตกตะลึงและไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยินไป เหลยอ้าวยากที่จะปกปิดความตื่นเต้นเอาไว้ได้ แค่ไม่ไปหาเรื่องพวกเขาในอนาคตงั้นหรือ จางหยูพูดด้วยท่าทีเฉยเมย ใช่ง่ายๆแบบนี้แหละ ได้ข้ารับปาก เหลยอ้าวรีบตกลงทันที ข้าสาบานว่าจะไม่ไปสร้างปัญหาให้กับหลิวจื้อเกาและลูก ความแค้นระหว่างเราต่อจากนี้ถือว่าเป็นอันสิ้นสุด ตราบใดที่พวกเขาไม่มาหาเรื่องข้าก่อนข้าก็จะไม่มีทางแตะต้องพวกเขาแม้แต่เส้นผมจากนั้นเหลยอ้าวก็มองไปที่จางหยูอีกครั้งและรู้สึกกลัวว่าจางหยูจะเปลี่ยนใจ ดีเมื่อเจ้าพูดแล้วงั้นข้าก็จะไม่ยุ่งกับตระกูลเหลย จางหยูพูดพร้อมรอยยิ้ม เหลยอ้าวรู้สึกยินดีขึ้นมาทันที ขอบคุณผู้อาวุโส จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าตระกูลเหลยจะผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้ง่ายๆ จางหยูโบกมือและหันไปหาหลิวจื้อเกาก่อนจะพูดขึ้น หลิวจื้อเกาข้าอยากจะเตือนเจ้าสักคำความแค้นเคืองพึงและมิพึงผูกหมู่บ้านตระกูลหลิวได้ล่มสลายลงไปแล้วเหลยอ้าวอาจจะมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องนี้แต่เขาไม่ได้ตั้งใจฆาตกรตัวจริงควรจะเป็นเจียงลี่ซึ่งเขาได้ตายไปแล้ว ดังนั้นเจ้าควรปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปซะอย่ารอให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับลูกและเมียของเจ้าก่อนมิฉะนั้นเจ้าจะต้องเสียใจในภายหลัง ฮึมหลิวจื้อเกาฮึดฮัดออกมาอย่างเย็นชา แต่เขาก็ลังเลและพูดขึ้นด้วยท่าทีเฉยเมย ข้ารู้แล้ว หลิวซิงไห่ยินดีเป็นอย่างมาก ซิงไห่ข้าขอโทษข้าดูแลแม่เจ้าไม่ดีนักข้าไม่ใช่พ่อที่ดีเลย ต่อหน้าหลิวซิงไห่นั้นท่าทีของหลิวจื้อเกาดูใจเย็นลงและแสดงท่าทีละอายใจออกมา หลิวจื้อเกาไม่รอให้ลูกตอบกลับและหันไปหาจางอยู่ก่อนจะพูดด้วยความลังเล ผู้อาวุโสท่าน เขากัดฟันแน่นและพูดขึ้น ท่านบอกว่าซิงไห่เป็นอัจฉริยะข้าขอถามได้หรือไม่ว่าทำไมซิงไห่ถึงไม่อาจจะบ่มเพาะได้ แม้ว่าเขาจะไม่เคยช่วยเหลือซิงไห่แต่เขาก็รู้เรื่องลูกดี ข้าคิดราคาแพงนะเจ้ามั่นใจหรือจางอยู่ยิ้มให้กับหลิวจื้อเกาเขารอเวลานี้มานานแล้วรอแค่หลิวจื้อเกาเอ่ยปากถามโชคดีที่ชายคนนี้ไม่ทำให้เขาต้องผิดหวัง แพงหรือหลิวจื้อเกาพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เท่าไหร่ก็ยอม เขาแน่ใจแล้วว่าจางอยู่เป็นคนมีความสามารถจริงๆไม่งั้นแล้วเหลยอ้าวคงไม่เคารพและกลัวจางอยู่แบบนี้ความแข็งแกร่งและฐานะของจางอยู่นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเหลยอ้าวดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจางอยู่จะโกหก เจ้าต้องปล่อยวางความแค้นและไม่ไปหาเรื่องตระกูลเหลยอีกเจ้าจะยอมหรือไม่จางหยูถามโดยไม่ลังเล หลิวจื้อเกานิ่งไปความแค้นที่มีมาตลอดหลายปีนี้จะหายไปในเวลาอันสั้นได้หรือ แต่ เขามองไปที่หลิวซิงไห่และกัดฟันแน่นก่อนจะตอบกลับได้ จางอยู่หัวเราะและพูดขึ้นมานอกจากนี้แล้วข้ายังต้องการทักษะในการบ่มเพาะและเคล็ดวิชาต่อสู้ของสมาคมนักวางค่ายกลด้วย หลิวจื้อเกาพยักหน้าอย่างไม่ลังเล ไม่มีปัญหา แม้แต่ความแค้นที่มีมาหลายปีเขายังปล่อยวางลงได้เรื่องอื่นๆก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ดีงั้นข้าจะดูเด็กนี่ให้จางอยู่เดินไปหาหลิวซิงไห่และมองอีกฝ่ายอยู่สักพักจากนั้นเขาก็พูดขึ้นเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กนี่ถึงบ่มเพาะปราณไม่ได้ก็เพราะร่างกายของเขาพิเศษและไม่อาจจะเข้ากับหลิงชี่ของโลกได้ มันหมายความว่ายังไงกัน เด็กนี่มีสายเลือดของราชาปีศาจจึงเป็นธรรมดาที่จะถูกปฏิเสธโดยหลิงชี่ของโลกอีกอย่างเขายังไม่ได้กระตุ้นสายเลือดนี้ขึ้นมา ดังนั้นจึงไม่มีทางแสดงพลังของสายเลือดราชาปีศาจวัวออกมาได้จางอยู่มองไปที่หลิวซิงไห่ด้วยสีหน้าเสียดาย น่าเสียดายหากเจ้าปลุกสายเลือดมาก่อนหน้านี้เจ้าคงแข็งแกร่งกว่าเหลยอ้าว เหลยอ้าวตะลึงแข็งแกร่งกว่าข้าหรือ ต้องรู้ก่อนว่าเขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองจ้านเจียงและเขาก็อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นกลาง ชายหนุ่มที่อายุประมาณ20ปีจะแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเขาได้หรือ ไม่ราชาปีศาจวัวเหลยอ้าวได้สติขึ้นมาทันที ฟังจากชื่อแล้วควรจะเป็นชื่อของสัตว์อสูรหรือไม่ก็สัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์แต่เห็นได้ชัดว่าเด็กนี่คือมนุษย์แล้วเขาจะมีสายเลือดของสัตว์อสูรได้ยังไง คนที่เหลือเองก็พากันตกตะลึงและแสดงสายตาสับสนออกมา หลิวจื้อก็เบิกตากว้างพร้อมกับตัวสั่นเล็กน้อยราชาปีศาจวัวราชาปีศาจวัวตำนานนั่นเป็นความจริงอย่างนั้นหรือ ทุกคนต่างก็หันไปสนใจท่าทีของหลิวจื้อเกาพร้อมกับรู้สึกสับสน ตำนานอะไรกัน